ม
โอ้ยเจอกันเด้อช่วงเช้าเด้อ
บ่หยังเดี๋ยวข้อยหาสาวมา ให้พ่อใหญ่หม
เฮ้ยมันลงก่อนงอดก่อนเฮาบ่
ค่อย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  โอ้ย
เฮ้ยมีตัวมา
ตัวมามีตัวมา
ชั้นสองชั้นสอง
มีตัวมามีตัวมา ตัวมามีตัวมา
ใช่ไปใช้เบิดอ่ะ เบิดหรอบ่
บ่ได้
โอ้ย โอ้ยของกำลังขึ้นเลยอะ
มีตัวมามีตัวมา มีตัวมามีตัวมา
อิหยังวะ
เก็บของเก็บของ
อุตส่าห์เรียนหาดินี่
<laughs> ท่านบ่ได้ใกล้ตานี่กินขี้เด้อ
ไว้กินเดี๋ยว
เนี่ยอีแล้ว
เออ กินเด้อให้กินขี้แล้วนะ
กูว่ากูได้กินแท้ๆกูว่า บ่อยู่
<laughs>
เฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาไป
โอ้
ใส่ชีวิตใส่ชีวิต
โอ้โห
เฮ้ยมันคือหลายทางแก
เอามันแม่
เดี๋ยวนะ
หืม
โอ้แต่ว่าพอดีวะ
จักบ่นี่ลีเหียจักลีเหียบ่
บ่บ่
บ่จักบ่
ใช่ล่ะเฮ้ย เอามาใส่หัวนี่
อ๋อหมู่อยู่ไสเบิดข้อยคือแล่นอ้อมหลองฟองหลองฟองก็บ่เห็นผู้ใด
เจ้าอยู่ไสล่ะพ่อใหญ่เปีย มาซะแม่
โอ้ยวันเฮาสิได้ไปเหลียดบ่เฮา
ตารางตารางตาราง ไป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 
โอ้ยโคตรแท้มินี่แม่
อืม
มันเขาจัดบอทใหม่เฮาบ่
โยก
อยู่ใดล่ะ ผมก็บ่เห็นนำหมู่
คนนะ
มันเขาจัดบอทใหม่เฮาบ่บัด ยิ่งบ่ชนะเขาจะเชื่ออะไร
อืม ลมหลายดูก็จัดบอดบ่ บอกคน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 
เออ อย่ามองนี่คนอยู่นี่ เฮ้ย
โตอยู่เดี๋ยวนี้บ่เนาะ
เฮ้ยคน
จานระดับบ่ได้จาน
ใส่เพื่อน
มีตัวไม้โดดข้างเจ้าให้หำ
เฮ้ยไม่ตัวไง ไม่ตัวไง
ไปไป อืม สวย สวยสวย
เอียงสวย
สวยสวยผู้สาว
แล้วสวยป่ะ
อืม
สวยแล้ว
สวย
สวยแล้ว
สวยแล้ว บ่จงไว้เฮ็ดแนวดอก
ยังบุ
ไปเฮาเดินทาง วงมาดิ
โอ้เสียงกิริตไหม
โอ้เนาะ
นาคอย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 
นายเจ้าวิชัยวะ
เสียงจิลิน
Marked a location.
สวัสดี เอาแล้ว
Help!
อ้าว เออ ยังนอกยังนอกอยู่ โอ้ยหลังเขา โอ้หลังเข้าบ่ ปะ ระเบิดบ่ใจ <laughs>
แม่นครับ
Thank you. Thank you.
ขอบคุณหลายๆ
มันมีตัวไก่ยิงตัวข้างหลังอะมันอยู่ไสวะ จะไล่เดี๋ยววะ
อยู่บ้านครับ
บ้านใด
กูเด็
Marked a location.
เอาน้องว่ามันตัวหลังแถวเฮาทางเฮากลับเฮามา โอ้พุ่นน่ะ
ตัวหลังผมบ่เห็นอ่ะ
บักสไนนี่มันอยู่ไสวะ
นั่นล่ะข่อยหาบักสไนอยู่เดี๋ยวนี้
อยู่นี่ อยู่หินครับหินไอ้เซนเตอร์
Attack the mark.
โอเค
ด้วยเขาหัวดังแป้งล้น
บ่เห็น
ลงออกมาเถอะแล้ววะ โอ้ยเขาไปอยู่นอกวงกันเลย
ต้องระวงละมา
เดี๋ยวมังกรสิลง เดี๋ยวมังกรลงแล้วลุย
มาพวกนี้ ลอยตายครับ
นั่นล่ะ
เฮ้ยมีตัวนี้ตัวนึง
สวย
ตัวชิดครับพี่ตัวชิดเออสวย
เรียบร้อย
สวยแล้ว
เสื่องได้เสื่องแล้ว บ่จงไว้เฮ็ดแนวดอก
บ่แม่น ลอยเซิงแล้วบ่
กูต้องไป พาเพียนกูไปเรียนเทียบขี้เสียงไหม
โอ้ยเขาเรียกว่าเสียงประสานเนาะ
เออผมจักว่าเสียงว่าซัน
อ๋อ เสียงไอ้ โบรโซนะบ่
โอ้จ่าผุนไข่มังกรเจ้าตก ขายทะเลพุ่นน่ะ
เนี่ย อู้ไก่พะลุเนาะ
ลายประสาน
พุ่นน่ะ
Marked a location.
เหลือ7ตัว
เจ้าคือยืนแอคชั่นกันแต่พ่อใหญ่เอ้ย
เอ้าเหลือ 3 เหลือ 3ตัวนี้
โอเค แม่นอยู่บ่มันเป็นแต่ไปเอาอยู่บ่เดี๋ยวนี้ กูอยู่กลางวง
สนใจบ่สนใจบ่
กูอยู่กลางวงเยอะ
อยู่ต้นไม้อยู่ต้นไม้ครับอยู่ต้นไม้
ต้นไม้เดี๋ยวว่าคือบ่เห็นวะ
Help!
อู้ น้องผู้ใหญ่ดีที่หูสมองค่อยๆโอ้ยดีที่หูมาสุบก่อนมาสุบก่อน
ไปแม่ยายลี่ไปสู้แม่ยายลี่
บ่ได้บ่ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวจะขั้นเจ้าขั้นหมองลบนั่นเด้อเดี๋ยว
ลบแล้วลบแล้วค่อยลบแล้ว เจ้าวงยิงเจ้าวงยิงมาเลยมาเลยปล่อยปืนมาเลย ยังบ่ได้ดอกนี่จะ
ดังกว่านี้
นานเห็นบ่เสียลุงหำแล้ว
เปิดกระจกได้คิวเนาะ
อยากได้คิวเพิ่นว่า
จักตัวจาน
ใจเย็นให้ข่อยลุกนำแหน่
น้องยืนบ่
เห็นตัว เห็นน้องอยู่น้องอยู่ มันมีรังตัวหนึ่งเด้อรังตรงสะพาน
อ่า
แม่นครับแม่นแม่น
สูงๆพุ่นน่ะ
Thank you.
ข่อยคือบ่เห็นว่าเมื่อกี้วะสายตาสิจังได๋น้อ เอิ้นเด้มาแล่นหาลุงหำล่ะ
รถคันนั้น
แม่นบ่นั่น
รถคันนั้นจอดแปลก
บ่แม่นบ่แม่นบ่
Watch out!
แม่น
ๆรถคันนั้นจอดแปลกๆ
เอ้าเหลือสองตัวหั่นตัวนี้
แม่นแล้ว
โอ้ยพ่ออีลี่เฮียเด้ออย่าพากันยิงเด้อ
มี
ปล่อยปืน
อย่าเดี๋ยว
ทั้งใดก่อนทั้งสะพานบ่
เดี๋ยวนะ
โหมันเจ้าเห็นบ่ว่า
จงไว้ยัง
นั่น
ไปยืนยังอยู่หันน่ะมอย
จะซื้อใดครับ
เอามีดปะ
ตายแล้วว่ะ
มีดเฮามีดมีดมีด
จะซื้อใดล่ะ ไปคือบ่เห็น
บ่รู้
ตายแล้วตัวนั้นจาน
มีดมีด
ตายแล้วตัวนั้น
ตายแล้ว เหลือตัวหนึง
มีดมีดทางมัน
เรียนขึ้นมาติดตาม
มันอยู่ในบ้านซื้อของนี่บ่
ยิงซื่อๆ
ปลายปืนก็แท้
มันอยู่ในบ้านซื้อของนี่บ่น้อ
จาก
เช็ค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 
เสกเสกเสก เสกจริงๆเฮ้ยเดี๋ยวพูดไหน
บ่ค่อย
อ๋อ
โยนไปซื้อได้เดี๋ยวนี้ มันหลายนะ
โอ้
อ๋อ เอาระเบิดแฟลชป่าใส่แล้วก็ซัดเอาซัดเอาไป
จักเสียจังไดมันหลายนะระเบิด
โอ้
มันมีหรอกหนีลงมาบ่ได้
What ว่า
คนละจังว่ามันจอบปาน
ไปว่าบอทแท้ๆเด้อพ่อใหญ่
เอาระเบิดแฟลชเด้อ
เฮ้ยไล่ไล่ไล่มาซื้อของมาซื้อของ มานี่มานี่มานี่
Marked a location.
ฮะ โอเค
มีเด้อมีเด้อ
มันเรียนน้ำกลนเข้ามาติ
เออ
มีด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 
เส โอ้มันป่านซื้อของหม้องใดมันซื้อของได้ซั่นบ่บ้านหลังนั้น
ไปคือว่า
เออ
นี่บ้าน
Marked a location.
โอ้โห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 
เอามีดมันบ่สรุป
เอามีดเอามีดเอามีด
บ่บ่ บ่
มันยิงเอาเนาะ
ไปขอแล้ว
ข่อยสิล็อกไว้ให้เอามีดไปเลยเอามีดไปเลยข่อยล็อกให้อยู่
เอามันสิ
ข่อยล็อกให้อยู่เอามีดเลยข่อยล็อกให้อยู่ ข้างนอกเดี๋ยวข่อยเคลียร์ให้บ่ต้องยิงบ่ต้องยิงบ่ต้องยิงปล่อยปล่อยแล้วปล่อยลุงหำปล่อยลุงหำอู้ยคือบ่ปล่อยวะ
ล็อกไว้เนาะ ล็อกไว้ให้
ล็อก
เป็นไง
เนาะ
ซื้อ
ล็อกซื่อๆ
เออ
ล็อกซื้อโอ้โห
บ่ได้ยิง
แต่ก็ได้คิวเนี้ยจะคิวเนี้ย
เออ
Victory belongs to us.
เป็นไงเปียฟาดเอาซะ
เออ
ง่ายเจอเหมือม
เออตายขึ้นไปที่
เออ อืม
เบิ่งหมู่ได้ที่ผู้ละ4-5ตัวเจ้าของได้ตัวเดียว
เออซ้ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
เอารถสับ เออสุดยอดแล้ว
ประหยัดประหยัดประหยัดใส่ เก็บมาเต็มเป๋าก็ซ้ำ
ประหยัดพลังงาน
อืม
บ่ต้องใส่หลายดอก
ปาด9 4 5 ผู้ใดตัวเดียว
เออ
เตียนสุบแตะหมู่อยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย สุดยอดแล้ว